Teacher ป๊อปกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ตอนนี้ Teacher ป๊อปกำลังดูการ์ตูนที่เกี่ยวกับสัตว์อยู่เลยค่ะ Teacher นุชแต่เอ๊ Teacher ป๊อปสงสัยจังเลยค่ะว่าสัตว์มันมีเยอะแยะมากมาย มันมีตัวอะไรบ้างคะเนี่ย
ถ้า Teacher ป๊อปอยากรู้ วันนี้ Teacher นุชจะพา Teacher ป๊อปไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บกกันค่ะ Teacher ป๊อปพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go สัตว์บกคือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนมาก มีทั้งสองขาและสี่ขา แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์สองขาของเรามีอะไรบ้าง สัตว์สองขาของเราก็ได้แก่ ไก่นั่นเองค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ นกนั่นเองค่ะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ หมดหรือยังคะ มีแม่เป็ดนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ มีลิงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ หมดหรือยังคะ แล้วก็ยังมีจิงโจ้ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมารู้จักสัตว์ที่มีสี่ขากันบ้างค่ะ ว่าสัตว์ที่มีสี่ขามีอะไรบ้าง เด็กๆลองคิดดูสิคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอก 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 Teacher นุชคิดออกแล้วค่ะ คือน้องแมวเหมียวนั่นเองค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ มีน้องหมาค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ อ๋อ มีช้างด้วยค่ะเด็กๆ แล้วมีอะไรอีกคะ อ๋อ มีม้านั่นเองค่ะ แล้วก็มีหมูด้วยค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์ที่มีสองขาและก็มีสี่ขา มีอะไรกันบ้าง เราไปฟังเสียงของมันกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. Walking in the jungle, walking in the jungle. We're not afraid, we're not afraid. One step, two steps, three steps forward.
One step, two step,
One step, two steps, three steps back.
one step,
Stop.
Stop.
Listen.
Listen.
What's that?
Listen. Wow. Chicken. ไก่ Listen. Oh, birds. นก Listen. Mm. Wow. Duck. เป็ด Listen. Monkey. ลิง Listen. Kangaroo. จิงโจ้ Listen. Cat. แมว Listen. Dog. สุนัข Listen. Elephant. ช้าง Listen. Wow. Horse. ม้า Listen. Pig. หมู เด็กๆ ได้ยินเสียงสัตว์เหมือน Teacher ป๊อปไหมคะ ถ้าเด็กๆได้ยินแล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือรูปถ่ายมาให้ Teacher ป๊อปดูด้วยนะคะ วันนี้ Teacher ป๊อปขอตัวลาไปฟังเสียงสัตว์ต่อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้